นอกนะสวนต้นสวยๆเลยอ่ะนี่แล้เวเราไปดูข้างในอีกทีค่ะแย่มอร์ริคิสมารีมาร r y m ร r รีมารีมอร์รีคริสมาทรีดิ thank you oh ho cindy mary thank you cindy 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 and mata r h thank you for watching my video clip มาแค่ชมบรรยากาศเนาะนี่ๆจะมีร้านกาแฟมนีนู่นนี่นั่นมีฟูดแลนด์อยู่ข้างล่างนี่ทางนี้ก็จะเปิดแต่เช้าเลย Snowman and Christmas Santa Claus is coming to town ดูเขาจัดเอ่อจัดบูธอันนี้ของเซเว่นจ้ะ ากด,ดบ้านหน้าห้างสะดวกครบจบที่เดียวเซเวน่นอุ้ยมีควางเรนเดียชิงระเบลชิงระเบลชิงก,งก,งกอ็ออ l the วย y มีขนออมปังขิงเน่เน่เน่เ่อยเนี่ยเอ้ยี่ยเอ้ย่มีคนมาทำงานแล้วเพราะว่าเขาต้องเตรียมงานนะเช้าเลยขอบคุณนะคะ thank you for watching Happy New Year 2025 and Merry Christmas อือม,มันเป็นบรรยากาศหน้าห้างนะคะยามเช้าเจ๊๊จ๊ Merry Christmas วันนี้ใส่เสื้อสีสดหน่อยเออเอาส้นหน่อยหน่อยไม่ได้ตั้งใจตอนแรกว่าจะพาไปดูฝั่องนุ่มฝั่องนุ่มมีตลาดยามเช้าอือ แต่เสียใจนะช่วงนี้ย่ากำลังกำลังลดภูก็เลยจะกินไม่เยอะกินกาแฟดำไปแล้วก่อนกินกาแฟดำก็กินข้าวไปแล้วโอ้โหมอร์สคริสมาสกสีลม you can see sky train behind the department here มาอยู่ใกล้ๆเลยใกล้ๆที่นี่ที่นี่จะทำเป็นที่สามารถเดินเข้าไปได้นี่้งหลังย่าเนี่ยนะคะ เนี่ยนี่ี่นี่คือทางเชื่อมตึกเนี่ยเชื่อมตึกเดินไปสถานีสารแดงชิงกะเป๋ l l the w a Oh what fun is to ride n horse with f i e n d e i n g e Bell c i n g a Bell I cannot sing a song because I don't know the YouTube <c ười> YouTube จะให้ร้องไหมอะชิง e ะเป๋าชิงก e เป๋า Jingle all the way. On what fun is to ride in a horse open stray? Where is the horse? Can I see the horse? I can see our reindeer. Over, over. I see the reindeer. I ah, reindeer. reindeer. Reindeer here. Reindeer. I can see the re ah, reindeer. Cindy. Thank you. Reindeer. Reindeer. One Rendia. Hi. Hi, Rendia. Hi, Rendia. Hi. Hi, Rendia. Mm. Yeah, thank you, Feel the joy. Thank you. Thank you. Thank you. This is in Bangkok. Cindy, where you from? Oh. Thank you. I'm glad. I'm glad to meet you. Cindy, where are you from I want to know would I would I would I ask you where you chat from Cindy thank you มีปาร์กที่แถวนี้สวยๆอ่า in front of the department have many area in the front มีพื้นที่ข้างหน้านะคะผ่อนคลาย Have a little garden here. นี่ริมถนนตรงนี้มุมสวยมุมสวยนะนี่ร้านอาหารก็ใช้สัญากส่วนใหญ่จะเป็นตอนกลางคืนนะเออ this is อ่ o m ีลมโรส l ีลมโรส in b บง g k อกอืมไอเนี่ยเขาจะทำพื้นสวยๆแบบนี้นะเออเป็นน้ำน่าจะเป็นลักษณะของการเป็นหวงจุ้ยนะ ของจี้ของของห้างเนี้ยสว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 ยแล้ก็เดินชมแถวนี้แหละนะร้ายเก็บ